โยอัดแล้ว สวัสดีครับทุกคน วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ฝากกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้กับ The Best LA Lakers Analysis in Thailand ด้วยนะครับ นะฮะ เนาะ <laughs> อวยก่อน เราต้องเปิดด้วยการอวยก่อนนะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะพี่เป้
อืม ครับ
มาแล้วฮะ โพยนะครับ คือเนี้ยมันมาจาก The Athletic เขียนโดยโจวานบูฮาซึ่งเขาก็เป็น
อืม
LA Lakers beat writer ประจำอยู่แล้วนะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งก็
อืม
คือจริงๆข่าวหรือการวิเคราะห์ของเขาน่าสนใจทุกอันเนาะแต่ประเด็นคือแน่นอนครับว่านี่คือช่องเราฮะเราก็จะ
อืม
take priority นี้เป็นหลักว่า คุณเห็นด้วยป่ะ <laughs> คือเขา
อืม
ซึ่งอันนี้เมื่อวานคุยกับพี่เป้ไปคือพี่เป้บอกว่าจะ adjust ตามคู่แข่ง ซึ่งผมบอกว่าไม่เอา อันนั้นแม่ง play off แล้ว เราจะเอาแบบ regular season starter โอเคไหมเรา
อืม
base ว่าแบบไอ้ชุดเนี้ย คิดว่าชุดไหน work สุดแบบยาวๆแบบอ่ะใช้อันเนี้ยไม่เปลี่ยนอ่ะถ้าสมมติไอ้นายเอเล่นไม่ได้
อืม อืม
10 นาที 10 นาทีในเกมนั้นค่อยเปลี่ยน แต่ว่าเอาเป็นแบบ starting line up แบบยาวๆใน regular season เนี่ย
อืม อืมอืม
มันมีใครบ้าง ซึ่งโจวานบูฮาเขาบอกว่า starter เนี่ยนะครับ เป็นดีโล shooting guard เป็น
อืม
Reaves small forward เป็นรุย4เป็นเลบรอนแล้วก็ center เป็น AD เนาะส่วน bench นะครับก็จะมีเกฟแม็กซ์
อืม
ปรินซ์
อืม
วันเดอร์บิลเฮส่วนชุด 3 ก็คือจะเป็น JHS หรือว่า Jalen Hood Schifino นะครับ Maxwell Lewis แล้วก็
อืม
Cameron Reddish อ่ะ
อืม
ทีนี้คำถามผมมีคำตอบในใจนะ
อืม
แต่ว่าผมจะถามพี่เป้อย่างแรกเลยว่า
อืม
พี่เป้อยากเปลี่ยนไหม starting lineup ชุดเนี้ย
อืม ส่วนตัวผมเหรอผมว่า
อืม
ก็โอเค จริงๆผมว่าภาพนี้ก็ไม่แย่ไม่แย่
โอเคใช่ไหม แล้วมีที่ดีกว่านี้ไหม
มีที่ดีกว่านี้ไหมเหรอผมอะ
เนี่ย
ถ้าตรงนี้ใช่ไหม ผมมีความ
ใช่ใช่
อ่า อืม ผมยังรู้สึกว่าผมยังไม่ชอบ bench ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะลงยังไง bench แล้วมันจะแต่ว่าดูจากการสลับตัวแล้ว bench อยู่ตรงเนี้ย คือเลเกอร์มันยังขาด ผมว่ามันก็ยังเป็นทีมที่ยัง shoot ไม่ดีอยู่
อืม
มันก็ยังเป็นทีมที่ shoot ไม่ดีอยู่ ถ้าสมมติเรา rotation ตรง bench unit เข้ามานะอย่างเช่น ผมจริงๆมันก็อย่างเช่นแจ็คสันเฮวันเดอร์บิลอย่างเงี้ย หรือผมไม่แน่ใจว่าแม็กคริสตี้อะไรเงี้ย growth เขาจะไปได้แค่ไหนนะแต่เท่าที่เห็นในซัมเมอร์ลีกก็
เฮ้ย ในซัมเมอร์ลีกโหดอยู่
ใช้ได้ ก็ใช้ได้
ใช่ใช่
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีมากน้อยแค่ไหนเนาะ นั่นแหละ แล้วก็เวลาเขา rotation bench น่ะถูกไหมมันต้องมา rotation สมมุติว่า มันก็ต้อง rotation สมมุติว่าแจ็คสันเฮเข้ามามันก็ต้องมีเลบอนมันไม่น่าจะพักเลบอนพร้อม AD อะไรเงี้ย
อืมอืม
สมมติมีวันบิวเข้ามาอีกมันก็กลายเป็น non-shooter 3คนหรืออะไรประมาณเนี้ยนะผมว่า ประเด็นตรงเนี้ยแต่ว่าประเด็นตรงเนี้ยถามว่ามันจะแก้ได้ไหมคือมันก็ด้วย limit ของ roster ที่มันยังไม่สมบูรณ์ขนาดนั้น
อืม
แต่ถามว่าชุดตัวจริงใช่ไหมถ้าชุดตัวจริงเนี่ยผมว่าผมไม่ได้ติดปัญหานะแล้วก็ชุดนี้ ก็ดู ไม่แย่นะสำหรับผมในมุมผมนะ แล้วก็ ถ้าพูดถึงเรื่อง space มันก็ ไม่ได้เป็นทีมที่มี space อยู่แล้ว ผมว่ามันก็ยังเป็นทีม ที่ไม่ได้มี space ขนาดนั้นอยู่ดี มันยังเป็น
งั้นผมเสนอได้ไหมพี่เป้
low volume shooter ทั้งหมด
ผมเสนอได้ไหม คือผมอ่ะค่อนข้างจะติดใจอยู่นิดนึงตรงที่ ตำแหน่ง1กับตำแหน่ง3คือผมว่ามันสามารถ shift ได้ ก็คือดีโลกับรุย คือผมคิดอยู่ว่า เทอรอนปรินซ์เนี่ย อาจจะเหมาะกับชุดตัวจริงมากกว่าหรือเปล่า ในการเป็นทั้ง wing defense และ spacer ให้กับเลบรอนกับ AD
มันก็ถูกส่วนหนึ่งแล้วเราก็คือผมไม่รู้ว่าลุยเนี่ยจะ consistent ได้แค่ไหนนะไอ้เพลย์ออฟที่เล่นอ่ะ
อืมอืม
แต่ถ้ามันเล่นได้ประมาณหนึ่ง เนาะแบบ30คือเพลย์ออฟมันพุ่งไป 48% อย่างเงี้ยซึ่งมันก็
อ่ะ
อาจจะ low volume หน่อยนะประมาณ3ครั้ง 2ครั้งต่อเกมมันก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าถ้ามันอยู่ในเกณฑ์สัก37
โอเวอร์อยู่แล้ว เออ
38อย่างเงี้ยผมว่ามันก็ โอเค
ก็น่าลุ้น
สำหรับผมก็คือน่าลุ้นที่จะลงมาเป็น ตัวจริง
ขายของได้ไหมผมขายของ Prince หน่อยได้ไหม Prince ค่าเฉลี่ยเนี่ย 4.4 ครั้ง 37.2% ตลอดอาชีพ อืม
คือผมยังมองว่ามันเป็น
เออคือ
อันนี้คือการ แต่ว่ามันถ้ามีปริ้นลงมาเนี่ยมันก็ ผมว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้ significant อะสำหรับสองคนเนี้ย มันอาจจะไม่ได้ต่างกันว่าใครจะลงตัวจริงหรือสำรอง
หมายถึงระหว่างลุยกับ Prince ถูกไหม
ใช่ใช่สำหรับผมนะคือมัน
อืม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 
ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ด้วยไซส์ด้วย แต่เรื่องก็คือเรื่องยิงเนี่ยปริ้นมันอาจจะค่อนข้างชัวร์กว่า ด้วย
อืม
ตัวสถิตินะ แต่ลุยก็มี scoring threat ตรงอื่น
อืม
แล้วมันอาจจะเป็นช่วงแรกที่ คือเวลาคุณสตาร์ทมาผมรู้สึกว่าเลบรอนมันจะยังไม่เล่นอ่ะมันก็อาจจะ
อ่าอ่าอ่า
มันอาจจะ need scorer สักคนหนึ่ง
อ่าที่ create เองได้ถูกไหม
มันอาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาลงสตาร์ทเลบรอนมันจะยังไม่เล่นอ่ะ
อ่าโอเคโอเค อืมอืม
ในช่วง quarter แรก
เฮ้ยอันนั้นถ้าสตาร์ทลุยผมว่าก็ค่อนข้าง make sense นะ ถูกไหม เออเออ
ใช่ใช่ผมคิดอย่างนั้นว่าถ้าสมมุติเรามองเป็น แล้วช่วงที่เลบรอนแบบสมมุติว่า quarter 2ที่ต้องส่วนใหญ่อะเวลาวิธีเล่นของแกมันจะช่วงแรกไม่ค่อยเล่นช่วงลงมาที่หลังอะ
อืม อืม
แกจะค่อยเล่น
อืม อืม
ซึ่งก็เพิ่ม space ไปให้แกก็อาจจะ
โอเคอยู่
โอเค ก็อาจจะโอเค
อืมอืมโอเคเฮ้ย ประเด็นนี้น่าสนใจประเด็นนี้เพราะผมไม่ได้คิดประเด็นนี้เลยไง <laughs> เอออ่ะทีนี้ขยับมาอีกตำแหน่งหนึ่งที่ส่วนตัวผมค่อนข้างตั้งคำถามว่า พี่ prefer ใครมากกว่ากัน ระหว่าง D'Angelo Russell กับ Gabe Vincent ในการหรือว่ามันไม่ได้มี significant change เหมือนเดิม แต่
ผมคิดว่า เกมบุกผมยังคิดว่าดีโลน่าจะ
อ่ะอ่ะ
ไม่รู้นะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะดีกว่าหรือเปล่า คือดูเพย์ออฟเกมมันก็ดูอาจจะดีกว่านิดหน่อยแหละและเกมรับเกมมันดีกว่าเกมรับเกมมันดีกว่าค่อนข้างแน่
เอาใน regular season แล้วกัน ใช่ใช่ ตรงนี้แหละที่เป็น pain point ที่ผมไม่ได้ตั้งคำถามกับพี่เป้นะ แต่ผมกำลังตั้งคำถามอยู่ว่า
อืม
ถ้าสมมติเกฟ ถ้าสมมติเกฟมาอยู่ในชุดตัวจริงเนี่ย มันอาจจะดีกว่าหรือเปล่าแล้วเพราะว่าจริงๆเกฟมันก็ยิงได้ไม่แย่อยู่แล้วถูกไหม
อืม
แล้ว
อืม
ผมแค่มองว่าถ้าสมมติดีโลไปอยู่ตรง bench
อืม
แล้วไปเล่นกับ ไปเป็นคนถือบอล ที่ดีกว่าวินเซนต์ ใช่พี่เป้งงป่ะพี่เป้ไม่งงใช่ไหม
อืมอืม อืม
คือ มันอาจจะเหมาะสมมากกว่าหรือเปล่าตรงนี้ผมก็ ยัง
คือผมก็
ไม่แน่ใจ
ประเด็นเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะ มันคือผมคิดว่าเขาสตาร์ทดีโลอยู่แล้วโดยแบบเป็นผู้เล่นที่เล่นมา แต่ผู้เล่นที่อยู่ทีมมาก่อนแล้วก็
ปีที่แล้ว อืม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 
ชื่อชั้นน่ะพูดถึงชื่อชั้นก็ดูดีกว่า
อืมอืม
เขาน่าจะสตาร์ทดีโลอยู่แล้วแหละ แต่ประเด็นเนี่ยคือผมมองว่า ผมว่ามันเกมอาจจะมีประโยชน์ในช่วง closing line up มากกว่า
อ่าอ่า
ถ้า เกมว่าคุณเจอทีมที่มีการ์ด
อ่า
เก่งๆดีโลแล้วดีโลไม่ได้ defense อ่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม <chuckles> เฮ้ยคุณกำลังจะบอกว่าเขาไม่ได้ defense เหรอคุณเอ้ยเขา defense แต่เขาแค่ทำไม่ได้เฉยเปล่า
ก็ defense ก็นั่นแหละผมว่าก็ rotation minute เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต่างกันสำหรับผมว่ามองเป็น minute อาจจะได้คนละ24
อืมอืม
เอออะไรเงี้ย
อืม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  get get
เออ ซึ่งคือเกมมันก็ผมคิดว่ามันอาจจะ เอาในเกมถ้าพูดถึง Play Off หรือเกมที่มันต้องใช้เกมที่มัน matter ผมว่า
เกมนี้ค่อนข้าง matter มากๆถูกไหม
เออ เอออย่างเช่นปีที่แล้วก็เห็นว่าเดนิสได้ลงเพราะว่า defense
อืมอืมอืม
ดีโลบางทีท้ายเกมไม่ค่อยได้ลงนะในหลายๆเกม
อืม
อย่างเช่นเจอทีม Warrior อย่างเงี้ยผมว่ามันก็ต้องเดนิส ซึ่งเจอทีมแบบมีการ์ดดีๆมันก็ต้องเกฟอะถ้าในช่วง
อืมอืม
closing line up มันก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้น
อืม ซึ่งนี่เราพูดถึง regular season ด้วยถูกไหม
เออ regular เนี่ยอาจจะด้วยผมว่าก็ด้วยนะ
อืมอืม
เออ regular season มันอาจจะไม่ specific ขนาดเปลี่ยนตัวจริงไงแต่ว่าช่วง closing line up หรือในเกมที่ต้องชนะเนี่ย
ใช่ๆหมายถึงช่วง closing line up เฉยๆ
เออเออใช่ๆ
ใน regular season แบบเฮ้ยห่างกัน 5แต้มอะไรเงี้ย
ผมคิด ว่าเกฟน่าจะ ใช่
เออๆๆๆๆ
5แต้มเจอทีมที่การ์ดเก่งอย่างเงี้ยผมว่า
อืมๆๆๆ
เกฟน่าจะ มีบทบาทมากกว่าก็แล้วกัน
อืมๆ
เออ
เพราะยังไง Reaves James Davis ก็น่าจะเป็น starting line up ตัวหลักเน้นๆอยู่แล้วเนาะ
อา 3คนนี้ยังไงก็ตัวหลัก
อื
อืม
มๆๆๆ นะก็งั้นถ้าให้ผมสรุปง่ายๆก็คือจริงๆไอ้5ตัวเนี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าถ้าสมมุติผมเอาผมพูดถึงเขาเรียกว่าอะไรวะ
อืม ไม่ได้มีปัญหา
ผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะถ้าพูดถึงว่า
อืม
LeBron James อาจจะไม่ได้ take action มากในช่วงครึ่งแรกหรือว่า quarter แรก การที่มีดีโลกับรุยฮาชิมุระอยู่เนี่ย
อืม
รวมถึงออสตินรีฟด้วยเนี่ยก็ดูเป็นoffensive team ที่ค่อนข้างเข้าท่าไม่น้อยเพราะว่าทั้ง
อืม
ดีโลทั้งรีฟสามารถ create pick and roll กับเดวิสได้พอสมควรถูกไหมแต่ประเด็นคือรูปร่างมันอาจจะเปลี่ยนไปเมื่อเป็น
อืม
closing lineup หรือว่าทีมต้องการ space ที่จะไล่ก็อาจจะต้องการ เกฟวินเซนต์ลงมาเล่นเกมรับในช่วง closing lineup หรือใช้โทรันปรินซ์มากกว่าในช่วงที่ lebron James ต้องถือบอลแล้วในช่วงท้ายเกมอะไรประมาณนี้ถูกไหม
อืมก็เป็นไปได้มันเป็นไปได้หมดผมว่า
อืม
ผมว่ามันก็ เอ่อ ก็ นั่นแหละผมก็มองอย่างนั้นนะผมมองเรื่องของ closing line up มันอาจจะไม่ได้เหมือน
อืม
starting line up เสียทีเดียว
อืมอืมอืม
แล้วก็เรื่องของ
อืม
การแชร์ minute อะไรเงี้ย
อืมอืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออ ที่ผมมองว่ามันควรจะได้ใกล้ๆกันนะสำหรับผมคิดว่าดีโลกับเกฟวินเซนต์น่ะ minute อาจจะไม่ต่างกัน
อืม โอเคเข้าใจ
ถ้าพูดถึง point guard นะอาจจะแชร์กัน แบบ 5-5 4-5หรือแบบผมก็ไม่รู้อะ
อืม
แชร์กันอยู่ใน แต่ตำแหน่งแบบพวกอย่าง shooting guard เนี่ยผมว่าการแชร์ minute ยังไงมันก็ต้องหนักที่ออสตินรีฟน่าจะ30บวกบวก
อืมอืมเข้าใจ
30อะ 30อะ เออ
เพราะว่าถ้าจะส่งดีโลกับเกฟลงพร้อมกันก็ค่อนข้างจะตัวเล็กไปหน่อยอะ
ใช่ๆแล้วก็ ส่วนปมเนี่ยผมว่าก็อาจจะ
อืม
ไม่รู้ถ้าให้ผมเดานะแชร์ minute ก็คง
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงหรือแต่ผมคิดว่าลุยน่าจะมากกว่าผมคิดว่าลุยน่าจะมากกว่า
ยี่ 27 23 30 20เชี่ยมันเลยไป50นาทีแล้วเออแต่มันก็ประมาณนั้นอ่ะ
เออ
อืม
มันลุยน่าจะมากกว่า
อ่ะงั้นประเด็นสุดท้ายแล้วแล้วกันพี่
อืม
ในเพราะว่า
อืม
starting line up เราโอเคละถูกไหมไม่ได้มีติดอะไรเนาะแค่จะบอกว่าใน
อืม
closing line up มันอาจจะเปลี่ยนทีนี้คำถามอีกเรื่องนึงใน line up ของ Lakers ที่ผมว่าน่าสนใจก็คือ
อืม
minute ของ Jared Vanderbilt อ่ะ
อืม
มันจะไปลงตรงไหนดีครับพี่
ผมคิดว่ามัน เอ่อ ผมต้องดู growth ของเขาก่อนอะ ถ้าสมมุติว่าเราพูดว่าเขาเป็นเหมือนฤดูกาลที่แล้วนะคือยังชูตไม่ได้
เออเอออ่ะงั้นเอา based on ฤดูกาลที่แล้วเราคิดว่าเขา
ผมว่า เออผมว่า
เกมรับโอเคขึ้นแต่ว่าการยิง3แต้มไม่ได้ improve เป็น
อืม
significant
คือเกมรับแกก็ไม่ได้ว่ามีจุดมีแต่คือมันมีจุดอ่อนนะเกมรับ Vanderbilt มันไม่
เข้าใจเข้าใจ
ได้เกมรับที่ดีขนาดนั้นเออมันดีในแง่หนึ่งในแง่
อืม
wing defense
ใช่
หรืออะไรประมาณนั้นแต่ในแง่อื่นก็ไม่ได้ดี
อืม แต่แกปิด big กับเป็น POA ไม่ได้ขนาดนั้น
เออ fight screen ก็ไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม ใช่
ก็ผมมองว่ามัน minute แกเนี่ยมันด้วยความที่ ปริ้นเข้ามา เนาะ แล้วก็การแชร์
อืม
minute สมมตินาม line up ตรงนี้แล้วมันแชร์ limit กับ lebron james เนี่ยมันก็คงแชร์ได้ไม่เยอะ
อืม
แล้วผมก็ยังคิดว่า ผมคิดว่า ผมไม่แน่ใจสำหรับแคมเรดดิตนะว่าแกจะหลุดลงไป ซึ่งผมว่าตรงนี้มันยังมีคนที่สามารถแชร์ minute ได้อีกแบบ minute ของวันเดอร์บิลมันจะสามารถถูกแชร์ด้วยแคมเรดดิตอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ ถ้าให้ผมเดาก็คงเป็นแม็กคิตตี้น่าจะแชร์ minute ตรงเนี้ย ตรง rotation ตรงเนี้ย
อืม อืม
ผมคิดว่ามันน่าจะแชร์ minute ตรงนี้นะเพราะว่าตรงอื่นเนี่ย มันดูแล้วน่าจะโอเคนะก็คือเซนเตอร์มันก็ต้องเซนเตอร์อยู่แล้วแหละ แล้วก็คือมันเหมือนเหลือ2ตำแหน่งที่จะแชร์ด้วย3คนอ่ะ
อืม อ่า
ใช่เหมือนเหลือ2ตำแหน่งที่จะแชร์ด้วย3คนแล้วก็ มันก็สามารถปรับสมมติแม็กคิตตี้ลงคุณก็ปรับปรินไปเล่น big หน่อยหรือมีอะไรอย่างเงี้ยมันปรับได้ผมว่ามันยังปรับได้
สี่ อืม อืม เข้าใจเข้าใจเพราะว่าปินก็6 7 6 8จะไปเล่นสี่ก็ไม่ได้น่าเกลียด
ใช่ ใช่
อืม
เรดดิตก็6-8
ใช่ใช่ใช่
และ
นั่นแหละนั่นแหละผมเลย
พูดกันตาม ผมว่าเรดดิตก็ยัง comfortable กว่า3แต้มมากกว่าวันเดอร์บิล
อ่า ใช่ใช่ใช่ซึ่งนั่นแหละคือผมเลย
มันก็
raise ประเด็นนี้มาไงพี่ ในช่วงที่มันไม่ได้ significant เหมือน play off อย่างเงี้ยผมก็เลยตั้งคำถามว่าเชื่อจริงๆ Prince จะถูกดึงเข้ามา4ก็ได้เพราะว่าถ้าสมมติ Hayes ลงอย่างเงี้ย
ใช่ๆลงให้มันนาน ใช่
เราต้องการ space อ่ะเลบรอนไปเป็น 1ปรินซ์มาเป็น4ถูกไหมแล้วตอนเล่นเกมรับปรินซ์ก็ไปเป็น
อืม
wing defense ได้เลบรอนก็มาเป็น helper
อืม
แล้ว
อืม
คือแม็กซ์คริสตี้ก็6-6อย่างเงี้ยผมก็เลยคิดอยู่ว่าแคมเรดดิชอาจจะ comfortable ใน4มากกว่าในเมื่อมีแจ็คสันเฮหรือว่า AD ถูกไหมมันผมก็
ใช่ๆผมว่าลง แคมเรดดิชลงมาเนี่ยมันก็อาจจะ
เชื่อเจเรดวันเดอร์บิลมันจะ
ไม่ได้แย่ด้วยมันก็ถือว่าเขา comfortable ในการยิง3นั่นแหละ
อืมอืม
และด้วยตำแหน่งมันก็ผมว่าถ้าลงในชุดของเทอรอนปรินซ์ก็อาจจะไม่ได้ต้องเป็นแบบ
wing defense
คนปิดมือหนึ่งอ่ะคนปิดมือหนึ่งมันก็ไม่ใช่มันอ่ะ
เออเออ
ถ้าเป็นการ์ดมันก็มีเกฟอยู่แล้วผมว่ามันก็อาจจะโหลดเรื่องเกมรับอาจจะไม่ได้เยอะ
อืมอืม
มากขนาดนั้น
อืม
โดยที่จำเป็นจะต้อง ใช้ specific ด้านเกมรับอย่างฟานเดอร์บิลแล้วก็มันก็มีโทษเยอะ
แคนชูตด้วยอืม
ลงมาเจออยู่กับแจ็คสันเฮอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ
อืม
ลำบากสมมติ ชุด bench มันต้องมีเลบอน
เออ
ว่าก็หนักเลยอ่ะชุดตรงเนี้ยเลบอนจะเล่นยังไงมันก็ลำบากนะ A 1W
อืมเข้าใจเข้าใจ
เลบอนผมว่าก็ไม่ค่อยจะ work นะคือผมยัง question Vanderbilt ค่อนข้างเยอะ
อืม ถ้าไม่ได้ใช้งานที่จำเป็นมากๆจริงๆใช่ไหม
สำหรับ และ ในปีนี้มันหมายถึงว่ามันไม่เหมือนปีที่แล้วที่ถ้าพูดถึง wing defense น่ะมันอาจจะต้องนึกถึง Vanderbilt เป็นคนแรก
อืมอืมอืม
ในเพย์ออฟปีที่ผ่านมาซึ่งมันมีข้อเสียคือชูไม่ได้
แต่ในปีนี้แม่งมีทั้งลุยปรินซ์เรดดิตคริสตี้ถูกไหม
มันมีคนอื่น มันมีปรินลงมาอยู่แล้วแล้วก็คริสตี้เนี่ยผมว่าถ้าเล่นดีนะผมว่าก็อาจจะแย่ง
เออ
minute Vanderbilt ไปเลยก็ได้ มี Reddish ที่ให้เสี่ยงอีก เพราะว่ายังไงก็ถ้าณตอนนี้ก็คงชูต3ได้ดีกว่า
อืมอืม เนาะ
ก็ประมาณนั้นนะผมว่าผมมองประมาณนั้น
น่าสนใจน่าสนใจ นะครับก็
ตำแหน่งที่แบบ อ๋อตำแหน่งที่ผมว่า
ไม่ไม่มีอะไร
อยาก ผมไม่รู้นะเขาจะเสริมใครหรือว่าเขาจะเล่นยังไง แต่ผมได้ข่าวมาว่าเขาอยากจะลอง Too Big ซึ่งก็ แล้วแต่นะผมแต่ว่า
เดวิสกับเฮเหรอ
ผมได้ข่าวมาแบบนั้นแต่ว่าผมไม่ค่อย
อ๋อคุณได้ข่าวมาอย่างนั้นเหรอ อ๋อเพราะว่าเป็นแฟรงค์โวโอไง
buy ไม่ค่อย buy เท่าไหร่
you know เอ้ยไม่ใช่แฟรงค์โวโอ เฮ้ยใครเป็นโค้ชคุณนะ
ดาวินแฮมไง
เออชื่อผมลืมผมไปแฟรงค์โวโก้ได้ไงวะเออเออ
คือผมเห็นเพลิก้า
ผมก็ไม่ค่อย buy อ่ะ
เขาสัมภาษณ์อยู่ว่าเขาได้คุยกับ AD แล้วบอกว่า อยากลองเป็น Too Big หรืออะไรเงี้ย ซึ่งก็ ผมไม่ค่อย buy เท่าไหร่ก็
ไม่มันก็จะ work ถ้า AD มันยิง3สัก36ไง
ผมว่า AD มันไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว มันบิวรูปร่างมาเป็น center แล้วอะมันไม่ได้คล่อง มันไม่ได้สามารถเลี้ยง
เอออ่า
ได้ดีเหมือนเดิม
เออเข้าใจเข้าใจ
ด้วย two big สมมุติคุณเป็น two big แล้วยังไงอะเลบรอนก็คือ wing defense เลยเหรอ ผมว่าแปลก
ไปเป็น POA เลยพี่ปิดคนถือบอลเลยไปปิดสเตฟเลย
ๆเพราะมันแปลกมากสมมติว่า
เอาให้สุดทาง
ถ้าคุณเป็น two big นะ line up ตอนเนี้ยนะผมว่ามันแปลกมาก ยังไงคุณต้องหาเซนเตอร์อีกตัวถ้าคุณเป็น
ใช่
two big เซนเตอร์ที่ยิงได้
มันต้องเป็นถ้า too big มึงต้องมี spacing big อ่ะ
ต้องเป็นเซนเตอร์ที่ยิงได้ ซึ่ง
อืม
เหลือไม่กี่ choice น่าจะเหลือ
คริสเตียนวูดไหมคริสเตียนวูดเอาไหม
choice เดียวมั้ย ใช่ผมเอาคริสเตียนวูดเอางี้ในมุมผมผมเอาคริสเตียนวูด
เพราะคุณมี AD ไง
ไม่ก็ บิสแม็กยอมโบ เท่าที่เหลือนะ
ทำไมถึงเอาบิสแม็กอ่ะ
ไม่รู้แต่ผมว่ามันน่าจะดีกว่าแจ็คสันเทอะ
โอเคโอเคอ๋อหมายถึงแบบ
หมายถึงว่าคือไม่ได้เอามายิงนะก็เล่น line up นี่แหละ
replacing ไปเลยถูกไหม เออเออ
ลงแทนแจ็คสันเท
ก็คือ replacing แจ็คสันเฮไปเป็น
ใช่
third bench ถูกไหม third unit อ่า
อืม อืมอืมอืม
คริสเตียนวูดคริสเตียนวูดจริงๆจริงๆ ประเด็นคือผมไม่แน่ใจนะตอนนี้ไม่ได้เช็คเลยว่าเลเกอร์มันมีพื้นที่เงินเหลือเท่าไหร่อ่ะแบบ
อืม
cap เพดานอ่ะ แต่ผมเชื่อว่าคริสเตียนวูดอ่ะเล่นเกมรับเหี้ยแน่นอนแต่ถ้ามันลง too big กับ AD เนี่ย
ใช่มันลง two big แล้วสมมติคุณเอาคริสเตียนวูดแทนชื่อจาเล็ตปันเดอร์บิลเนี่ยแล้ว move แต่บิลไปข้างหลังอีกคนไว้ตรง
อืมอืม
bench เนี่ย bench อีก
อืมอืม
bench นึง ผมว่ามันจะดูดีขึ้นกว่านี้
อืม อืมอืมเข้าใจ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 
เยอะ ในการ
เข้าใจ
ปรับเปลี่ยน line up แต่ผมไม่รู้ว่าเขาอาจจะแพงหรือเปล่าผมไม่รู้หรือยังไง
คือผมไม่รู้ว่าเขาจะรับเท่าไหร่ไงเพราะเอาจริงๆถ้าเรียกว่าใช้คำว่าชื่อชั้นได้ไหม
เออ
ก็ยากไหมที่จะรับ minimum อ่ะพี่อ่ะพูดตรงๆ
ไม่มีทางมินหรอกไอเอา นอกจากมาชุบตัว1 ปีอะไรเงี้ยแล้ว
เออเออเซ็น minimum ปีหนึ่งแล้วก็อ่ะกูไปเรียกเงินต่อ
ค่าตัว เออ มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นไปได้แต่ว่าถ้า โดยฝีมือเขามันไม่ได้มินอ่ะผมว่า
อ่าใช่มันไม่ min อยู่แล้วล่ะ อืมแต่ประเด็นคือเกมรับแบบ minimum แต่ว่าเกมรุกอะ
อืม
<laughs> เกมรับแบบ minimum จริงๆแต่ว่าเกมรุกมันไปไกลกว่านั้นหน่อยไงเออไม่หน่อยอะก็ดูดีอะถือว่าดูดีอะแต่ประเด็นคือที่แม่งรับไม่ได้จริงแต่ประเด็นคือเลเกอร์อะมันมีเขาเรียกว่าอะไรวะคืออย่างน้อยอะสมมติ bench อย่างเงี้ยคุณเอา จาเรตฟันเดอร์บิลไปเป็นชุด2จริงๆเขาก็ยังเล่น two big ใน line up แจ็คสันเฮสกับ
แต่ถ้า too big อะ too big โดยที่ สมมุติ too big สมมุตินะได้คริสเตียนวูดมาแล้ว too big เนี่ย มันก็ยังดู ไม่รู้ดิผมว่าดีโลก็ออกอาจจะต้องออกไม่รู้นะไม่งั้นใครจะออก
ดีโลไง
อืม ก็ต้อง D'Lo
ไม่แต่ผมคิดในอีกมุมหนึ่งคือ starter เป็นชุดนี้ไปเลยแต่ว่า bench
อืม
แบบถ้ากลัวแจ็คสันเฮสหรือว่า <chuckles> คริสเตียนวูดไม่ work เนี่ย
ก็ได้แบบนั้นก็ได้ครับเออ
ก็ เอาวูดกับเฮสลงเป็น two big ในสำรองผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะ แล้วมีปรินซ์มีเกฟแล้วถ้าแม็กซ์สมมติแม็กซ์ยิงได้สัก36อ่ะพี่จากประมาณ 3.5 ครั้งก็ผมก็ว่าไม่น่าเกลียดนะเพราะว่าคุณก็ยัง
อืม ไม่เผื่อ AD เขาอยากเล่น Two Big ไงเขาอยากเป็นแบบ
อ๋อใช่ใช่เข้าใจเข้าใจหมายถึงมันก็สลับได้แต่ถ้าก็เอาดีโลออกไป
เออ อืม
<chuckles> พอลีฟก็ถือบอลได้อยู่แล้ว
เออ ต้องออก
มีตัวถือบอลตั้งหลายคนพี่
อ่าต้องออกอ่ะ ผมคิดว่างั้น
เออ นะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะพี่เนาะ
อืมอืมอืมประมาณนี้แหละ
นะครับ 21นาทีนะก็ใครมีอะไรก็พิมพ์กันเข้ามาได้สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ